Thaihometown ขอเสนอ พรีเมียมทาวน์โฮมติดถนนใหญ่ ใกล้ทางด่วน เชื่อมต่อสาทรเพียง สิบห้า นาที ขยายความรัก แชร์ความรู้สึกทุกกิจกรรมด้วยฟังก์ชันแบบบ้านโมเดลใหม่ พร้อมพื้นที่ส่วนกลางและคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ กับพลีโน่สุขสวัสดิ์ Presented by Thaihometown พลีโน่สุขสวัสดิ์เจิดจรัสด้วยที่ตั้งโครงการที่โดดเด่นที่สุดในสุขสวัสดิ์ ทำเลศักยภาพของคนเมือง ด้วยโครงการติดถนนใหญ่ ใกล้ทางด่วนและรถไฟฟ้า สะดวกทุกการเดินทาง เพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทั้งคลับเฮาส์ สระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนส อุปกรณ์ออกกำลังกายแบบครบครัน และสวนสาธารณะขนาดใหญ่ภายในโครงการ แบบบ้านมีให้เลือกถึง สาม แบบ เริ่มจาก แบบบ้านทไวไลท์ ทาวน์โฮม สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอย เก้าสิบสี่จุดเก้าหก ตารางเมตร ชั้น หนึ่ง ประกอบด้วย โซนรับแขก โซนรับประทานอาหาร โซนครัว พื้นที่ซักล้าง ห้องน้ำชั้น หนึ่ง และที่จอดรถ หนึ่ง คัน ชั้น สอง ประกอบด้วย Master Bedroom ห้องนอน สอง ห้องนอน สาม และห้องน้ำชั้น สอง ครับ แบบบ้าน Starlight ทาวน์โฮม สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยจุดเจ็ดเอ็ด ตารางเมตร ชั้น หนึ่ง ประกอบด้วย โซนรับแขก ห้องอเนกประสงค์ โซนรับประทานอาหาร โซนครัว พื้นที่ซักล้าง ห้องน้ำชั้น หนึ่ง และที่จอดรถ หนึ่ง คัน ชั้น สอง ประกอบด้วย Master Bedroom ห้องนอน สอง ห้องนอน สาม และห้องน้ำชั้น สอง ครับ แบบบ้านคริสตัลไลท์ บ้านแฝด สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสามห้า ตารางเมตร ชั้น หนึ่ง ประกอบด้วย โซนรับแขก โซนรับประทานอาหาร โซนครัว พื้นที่ซักล้าง ห้องน้ำชั้น หนึ่ง และที่จอดรถ สอง คัน ชั้น สอง ประกอบด้วย Master Bedroom ห้องนอน สอง ห้องนอน สาม และห้องน้ำชั้น สอง ครับ ทำเลที่ตั้งของโครงการพลีโน่สุขสวัสดิ์ ตั้งอยู่บนถนนประชาอุทิศ หกสิบ ติดถนนใหญ่ เดินทางสะดวกสบาย ด้วยทำเลใกล้ทางด่วน และเชื่อมต่อถนนสายหลักได้หลากหลาย อาทิ ถนนพระรามสอง ถนนสุขสวัสดิ์ ทางพิเศษเฉลิมมหานคร ถนนวงแหวนอุตสาหกรรม อีกทั้งยังรายล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญต่างๆ เช่น เซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสอง จากโครงการวิ่งถนนประชาอุทิศ เพื่อไปเข้าถนนพุทธบูชา โดยจะต้องผ่านวัดยายร่ม จากนั้นออกสู่ถนนพระรามสอง ระยะทาง สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ เทสโก้โลตัสประชาอุทิศ ออกจากโครงการวิ่งซอยประชาอุทิศ หกสิบ ระยะทางเพียง แปดร้อย เมตร ก็ถึงเทสโก้โลตัสประชาอุทิศแล้วครับ ใช้เวลาประมาณ สี่ นาทีครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี จากโครงการออกถนนประชาอุทิศ ตัดสู่ถนนพุทธบูชา โดยจะต้องผ่านโรงเรียนนาหลวง ระยะทาง สองจุดสาม กิโลเมตร ใช้เวลา หก นาทีครับ โรงเรียนอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโครงการ โดยจะต้องออกซอยประชาอุทิศ หกสิบ เลี้ยวขวาก็ถึงแล้วครับ ระยะทางเพียง หกร้อยห้าสิบ เมตร ใช้เวลา สอง นาทีครับ โรงพยาบาลบางปะกอก เก้า จากโครงการออกถนนประชาอุทิศ เพื่อตัดสู่ถนนสุขสวัสดิ์ โดยจะต้องผ่านแมคโครฟู้ดเซอร์วิส ระยะทาง เก้า กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีครับ โรงพยาบาลบางมด จากโครงการมุ่งหน้าสู่ถนนพุทธบูชา เพื่อไปออกถนนพระรามสอง โดยจะต้องผ่านโรงเรียนพุทธบูชา ก็จะถึงโรงพยาบาลบางมดแล้วครับ ระยะทาง แปดจุดหก กิโลเมตร ใช้เวลา สิบสี่ นาทีครับ ทางพิเศษเฉลิมมหานคร จากโครงการมุ่งหน้าสู่แยกประชาอุทิศ เพื่อออกถนนสุขสวัสดิ์ โดยจะต้องผ่านวิทยาลัยพาณิชยการเชตุพน จากนั้นให้ไปกลับรถ ก็จะถึงทางพิเศษเฉลิมมหานครแล้วครับ ระยะทางเพียง หกจุดแปด กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีครับ วันนี้เราจะพามาชมบ้านตัวอย่างคริสตัลไลท์ เป็นบ้านแฝดสองชั้น พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสามห้า ตารางเมตร เมื่อเข้ามาในตัวบ้านจะพบกับโซนรับแขกขนาดใหญ่ที่ดูกว้าง สูง โปร่ง ซึ่งจะเชื่อมต่อไปยังโซนรับประทานอาหาร โดยโต๊ะรับประทานอาหารรองรับได้ สี่ถึงหก ที่นั่ง ถัดมาจะเป็นโซนครัวจะอยู่บริเวณหลังบ้าน มีความกว้างสามารถทำอาหารได้สะดวกสบาย ส่วนห้องน้ำชั้นหนึ่งจะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านครับ เมื่อขึ้นมาที่ชั้นสองจะพบกับทางเชื่อมไปยังห้องนอนทั้งสามห้อง โดยห้องแรก Master Bedroom ห้องดูสูง โปร่ง เพราะทางโครงการให้ความสูงเพดานมาถึง สาม เมตร ภายในห้องยังมี Walk-in Closet และห้องน้ำในตัวครับ ถัดมาจะเป็นห้องนอนสองและห้องนอนสาม ห้องมีขนาดความกว้างพอๆกัน สามารถทำเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่น หรือห้องทำงานก็ได้ตามความต้องการ ส่วนห้องน้ำชั้น สอง จะใช้ร่วมกับห้องน้ำของ Master Bedroom ซึ่งจะมีประตูเปิดออกมาทั้งสองฝั่งครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ พรีวิวโครงการใหม่ พรีเมียมทาวน์โฮมบนทำเลศักยภาพของคนเมือง ตอบรับทุกกิจกรรมของคนในครอบครัว พลีโน่ สุขสวัสดิ์
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจจาก Thaihometown กันด้วยนะครับ